เก่าได้
อืม
นะครับเนื่องจากสัดส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ
นะครับก็อาจจะต้องหาวิธีนะครับเอาไส้กรองอากาศเรียกว่าไส้กรองอากาศเปลือยไส้กรองเปลือยนะครับ
อืม ค่ะ
จะเป็นผ้าหรือจะเป็นโลหะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะทำความสะอาดด้วยน้ำมันหรือจะเป่าด้วยลมอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ผู้บริษัทผู้ผลิตเขาจะทำออกมานะครับคุณภาพก็ดีอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับแต่ก็ <coughs> คือจะมีปัญหาว่า อายุการใช้งานเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าของเนี่ยเราจะซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับถ้าเราซื้อมาในราคาแพงอายุการใช้งานก็จะสูงขึ้น
อืม ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงในลักษณะถ้าเกิดว่าเราจะมาใช้รถในลักษณะ standard ทั่วๆไป
อืม
แม่บ้านพ่อบ้านอะไรใช้ปกติเราไม่ได้ใช้เพื่อไปออกสไตล์ทาง
ค่ะ ค่ะ
ออฟโรดหรือทางรถแข่งนะครับหรือว่าอาจจะไปทาง ให้ไปแข่งในสนามว่างั้นเถอะนะครับเพราะพวกนี้เนี่ยอากาศจะโล่งจะโล่ง
ค่ะ อืม
จะโล่งและก็ไม่สนใจเรื่องเสียงดังที่จะเกิดจากเครื่องยนต์
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับเพราะเราไม่สนใจเราจะให้รถวิ่งอย่างเดียว
ขอความเร็วความแรงอย่างเดียว
ของเอาเร็วเอาแรงแล้วก็ไม่มีอาการอั้นเอื้อนอะไรทั้งนั้นก็คือไม่ต้องสนใจและฉันไม่ต้องการไอ้จีบกระดาษอะไรเพื่อมากรองเสียงกั้นเสียงไม่สน
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ
ขอให้เครื่องเนี่ย โล่งๆสะดวกสะดวกนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสันดาปดีขึ้นอะไรดีขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยมันถ้าพูดถึงถ้าเรามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันจะเกินความต้องการไปนิดนึงนะครับ
อืม
ถ้าเราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยขอให้ท่านผู้ชมใช้อย่าง standard จะดีกว่า
อย่างที่ติดกับรถมาก็พอแล้วนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะได้รู้เรื่องราวของไส้กรองอากาศกันไปสักพักหนึ่งแล้วนี่นะคะก็ถือว่ามีความสำคัญมากเลยกับรถยนต์หลายๆเรื่องที่คุณชัยพรบอกเนี่ยนะคะมี2อย่างแตกต่างกันด้วยแต่ยังมีอีกหลายเรื่องค่ะที่เรายังไม่รู้ยังไม่ทราบนะคะถ้ายังไงก็ไปติดตามความรู้เพิ่มเติมได้เรื่องไส้กรองอากาศจากสกู๊ปตัวนี้ค่ะ
ครับถูกต้องครับ ครับ ท่านผู้ชมครับเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์เบนซินนะครับล้วนแล้วแต่ต้องมีไส้กรองอากาศทั้งนั้นไส้กรองอากาศ accessory ก็คือเป็นแบบตกแต่งนะครับก็คือจุดประสงค์เนี่ยหายใจดีขึ้นสะดวกขึ้นโล่งขึ้นเนี่ยนะครับนิยมใช้เป็นไส้กรองเปลือย นะครับทีนี้ไส้กรองเปลือยเนี่ยก็มีหลายรูปแบบแล้วแต่เล็กใหญ่อะไรตามขนาดนะครับจะเป็นไฟเบอร์กลาสหรือว่าจะเป็นขดลวดจะเป็นกระดาษอัดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้ไส้กรองเปลือยเนี่ยนิยมในรถแรงๆวิ่งๆทั้งหลายนะครับเพื่อจะได้หายใจโล่งขึ้นแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือรถที่ดัดแปลงเครื่องยนต์ บางครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะวางหม้อกรอง standard ออกไปได้นะครับก็เลยหา ไส้กรองอากาศที่มี อัตราส่วนที่เล็กนะครับเพื่อจัดวางหม้อกรองเปลือยเนี่ยลงไปแทนหม้อกรองอากาศ standard ได้นะครับอันนี้ก็เป็นระบบไส้กรองอากาศที่ตกแต่งนะครับหรือของ accessory ที่มีตกแต่งขายโดยทั่วไปนะครับ ท่านผู้ชมครับต่อไปนะครับก็เป็นไส้กรองอากาศใน สภาพ standard นะครับที่ตามบริษัทผู้ผลิตผลิตออกมานะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นรูปทรงใดก็ตามนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าจะเป็นรูปไข่นะครับก็แล้วแต่ body ของหม้อกรองอากาศ
Most raw, form flow, almost flawless, most hardest, most honest, known artist.
ไส้กรองอากาศในสภาพที่ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับก็อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุอาจจะการชำรุดฉีกขาดก็ต้องทิ้งนะครับหรือไส้กรองอากาศที่อยู่ในลักษณะที่เสื่อมสภาพจริงๆสกปรกแน่น ตันอากาศไม่สามารถที่จะลอดผ่านได้นะครับก็สกปรกก็ต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับทีนี้เหตุผลเนี่ยทำไมถึงเราถึงต้องเปลี่ยนแล้วทำไมเราถึงต้องทำความสะอาดนะครับสาเหตุถ้าเกิดว่าไส้กรองอากาศเนี่ยมันตันมันสกปรกฉีกขาดชำรุดนะครับสาเหตุที่1เลยเห็นชัดๆเลยเครื่องยนต์เนี่ยจะวิ่งไม่ออกมีอาการอืดสาเหตุที่2ก็คือกลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิง3ก็อาจจะ มีวัสดุ แปลกปลอมเนี่ยเล็ดลอดเข้ามาในเครื่องยนต์เนี่ยสามารถที่จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเสียหายโดยเฉพาะรถที่ติดตั้งแก๊สทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น LPG หรือ NGV ไส้กรองอากาศต้องสะอาดกว่าไส้กรองอากาศเนี่ยวิธีการทำความสะอาดนะครับถ้าเกิดเป็นลักษณะเป็นใยกระดาษนะครับหรือเป็นกระดาษอัดหรือเป็นไมโครไฟเบอร์อะไรต่างๆนะครับคือไส้กรองอากาศเนี่ย1ลูกเนี่ยท่านผู้ชมจะเป่าทิ้งได้สักประมาณ2ครั้งหรือ3ครั้งถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่นำรถไปลุยที่ฝุ่นละอองมากๆนะครับก็ทำความสะอาดได้สัก 2-3 ครั้งต้องเปลี่ยนทุกครั้งที่ครบวงรอบการถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
นี่ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมได้ความรู้ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะแต่คุณชัยพรคะหลายๆคนต่างกล้าพิสูจน์กล้ายืนยันกล้าท้าทายเลยว่าไม่ได้เปิดไส้กรองอากาศเนี่ยเพื่อออกมาสำรวจสังเกตดูเนี่ยนานบางคนเป็นปีแล้ว2ปีแล้วก็มีเนี่ยนะคะถ้าหากว่าปล่อยให้ไส้กรองอากาศสกปรกหรือว่าอุดตันอย่างนี้เนี่ยนะคะมันจะส่งผลต่อรถยังไงบ้างคะ
ครับ คือท่านผู้ชมครับไส้กรองอากาศเนี่ยถ้าเป็นปีเนี่ยไม่ไหวแน่ นะครับไม่ใช่ว่าเป็นจะไปเปลี่ยนถ่ายตามจังหวะการเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้นะครับท่านผู้ชมไปเปลี่ยนถ่ายตามจังหวะน้ำมันเครื่องนี่เราก็แย่ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ 4-5 พันแล้วนะครับบางแบรนด์บางยี่ห้อเนี่ยไปได้ถึงเป็นหมื่นกว่าโล
ค่ะ อืม
นะครับถ้าไส้กรองอากาศไปเปลี่ยนตามหมื่นกว่าโลเนี่ยตายเลยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปใช้รถในภูมิประเทศที่ไม่ค่อยจะอากาศที่ไม่ค่อยจะสะอาดสักเท่าไหร่ที่มีฝุ่นละอองเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านผู้ชมก็คงจะต้อง เรียนรู้นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ปั๊มนะครับหรืออยู่ใกล้คาร์วอชเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปล้างรถน้องเดี๋ยวเอาไส้กรองมาเป่าด้วยอะไรด้วยแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยู่ตามปริมณฑลที่มันห่างปั๊มห่างอะไรเหลือเกินนะฮะและยิ่งปริมณฑลเนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจจะต้องวิ่งผ่านถนนที่สกปรกผ่านฝุ่นละอองอะไรเยอะแยะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ท่านผู้ชมจะต้องหัดเปิดเองทำความสะอาดเอง
อืม ค่ะ
หรืออย่างน้อยสุดหัดเปิดตรวจสอบนะครับว่าจะต้องเปลี่ยนได้หรือยัง
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนถ้าจะต้องเปลี่ยนก็คือถ้ามันสกปรกมากๆเนี่ยถ้าเราคิดว่ามันไม่สามารถจะเป่าหรือเคาะออกได้เนี่ยก็คงจะต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าแพงอะไรมากมายนะครับ100
อืม ค่ะ
กว่าบาท200 กว่าบาทอย่างเก่งก็ไม่เกิน 500-600 บาทเต็มที่ไม่เกินนั้น
จริงๆแล้ววิธีการเลือกซื้อเนี่ยนะคะมันมีของแท้ของเทียมไหมคุณชัยพรไส้กรองอากาศเนี่ย
คือเท่าที่ผมเห็นนะครับท่านผู้ชมก็คือลักษณะว่าไส้กรองเนี่ยถ้าเขาจะ มีกล่องใส่มีแพ็กเกจมาอย่างเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเราใช้โตโยต้าเราจะซื้อของแท้เราก็ดูมันจะมีแบรนด์โตโยต้าอยู่นะครับถ้าเราใช้รถนิสสันมันก็มีแบรนด์นิสสันอยู่
อืม ค่ะ อืม
ผมยังไม่เคยเห็นนะครับท่านผู้ชมที่ ของเทียมแล้วใส่กล่องโตโยต้ามา
อ๋อ
นะครับก็ดูกันอย่างนั้นแล้วกัน
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือข้อแตกต่างระหว่างราคา
อืม
นะครับเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนไม่มีของแท้ที่ไหนแพงกว่าถูกกว่าของเทียม
ถูกกว่า ค่ะ
นะครับแล้วก็ ถ้าถามผมว่าถ้าไม่เปลี่ยนล่ะ
<laughs> ค่ะ
นะครับไส้กรองอากาศเนี่ยถ้าท่านผู้ชมไม่เปลี่ยนล่ะจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
คือ1นะครับเครื่องยนต์เนี่ยถ้าปล่อยอุดตันมากๆ1นะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะเดินไม่สะดวก
อืม
ท่านผู้ชมก็จะใช้รถด้วยความที่ไม่ happy แล้วนะครับอัตราการเร่งก็จะต้อง
ค่ะ
drop ลงนะครับเดินไม่สะดวกนะครับคือเนื่องจากอากาศที่จะเข้าไปสันดาปกับเชื้อเพลิงเนี่ยไม่ balance กันแล้วไม่พอกันแล้วนะครับ100
อืม ค่ะ ค่ะ
200ไม่พอแน่นะครับลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีรับรองไม่พอแน่ถ้าไส้กรองอากาศตันแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคุณต่างทราบไหมฮะ
ค่ะ
มันจะกินเชื้อเพลิงมากๆนะครับ
เอ้า ค่ะ
ไม่ว่าท่านผู้ชมจะใช้แก๊สนะครับใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์91ใช้น้ำมันดีเซลอะไรก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรก็ตามที
เชื่อผมนะครับนอกจากเครื่องยนต์จะเดินไม่สะดวกแล้วถ้าไส้กรองสกปรกไส้กรองตันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะกินเป็นอัตราเพิ่มเลยเชื้อเพลิง
อืม
คือเท่ากับว่ามันสันดาปไม่หมดเนี่ยมันก็จะขับทิ้ง
ค่ะ
คือฉันส่งน้ำมันไปแค่นี้แต่เธอส่งอากาศมาน้อย
อืม
มันก็ไม่ balance
ค่ะ
นะครับแทนที่เราจะได้กำลังกลเข้ามาคงที่เครื่องกำลังกลก็ drop ลงนะครับแถมน้ำมันเชื้อเพลิงก็เปลืองขึ้น
ค่ะ
นะครับมีแต่ผลเสียถ้าไส้กรองอากาศไม่สะอาดครับ
ค่ะเอาละยังไงนะคะก็ลองตรวจสอบดูซะตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้นะคะยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ยากคุณผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกันนะคะเพียงแค่เปิดกระโปรงหน้ารถขึ้นมาแล้วก็ดูซิว่ากล่องไส้กรองอากาศอยู่ตรงไหนแล้วก็เปิดดูไม่ยากเกินไป
ครับ ถ้าเกิดไม่ทราบจริงๆใช่ไหมครับวันใดวันหนึ่งเนี่ยเข้าอู่หรือเข้าศูนย์เนี่ยให้เขาช่วยแนะนำให้ว่าไส้กรองอากาศมันอยู่ตรงไหน
อืม ค่ะ <laughs> อยู่ตรงไหนนะคะ
แล้วให้สอนวิธีเปิดให้นะครับ
ค่ะลองดูกันแล้วกันนะคะเพื่อความประหยัดด้วยนะคะเอาละค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาตอบปัญหานานาเรื่องรถยนต์กันแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่มีข้อสงสัยถามไถ่กันเข้ามารอสักครู่ค่ะ
ครับ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะช่วงคลินิกยานยนต์ค่ะวันนี้นะคะมีคำถามถามเข้ามาหลายคำถามเลยนะคะก่อนที่จะไปคำถามทางอีเมลคุณชัยพรค่ะเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องใส้กรองอากาศใช่ไหมคะมีบางคนเนี่ยเขาบอกว่าถึงขนาดฉีกขาดแล้วเนี่ยก็ยังอาจจะไม่ยอมเปลี่ยนของใหม่ทนใช้อยู่อย่างนั้นนะคะถ้าหากว่ามันฉีกมันขาดแล้วเนี่ยมันจะส่งผลเสียยังไงบ้างไหมคะมันมีโอกาสที่สิ่งแปลกปลอมเนี่ยจะหลุดเข้าไปไหมคะ
ครับ ครับ คือถ้าถึงขนาดอุดตันเนี่ยผมว่าก็แย่แล้วใช่ไหมครับถ้าถึงขนาดฉีกขาดเนี่ยผมว่าแย่มากๆนะครับแย่มากๆเลยก็อาจจะมี
อืม ค่ะ